สวัสดีทุกคน วันนี้ก็มาพบกับช่อง sakura chan วันนี้เราก็จะมารีวิว หมู่บ้านและแจกID ข้างหน้าหมู่บ้านก็จะเป็นแบบนี้นะ โอเค งั้นเริ่มเข้าไปหมู่บ้านกันเลย ไปเลย บ้านหลังแรกก็จะเป็นบ้านหลังที่มีแจกันสีเหลือง แล้วก็มีต้นไม้สีเหลือง คือหมู่บ้านนี้ได้ไอเดียมาจากพี่แตงกวานะ คือเห็นพี่แตงกวาเขาทำหมู่บ้านเล็กๆมาประกอบละครแล้วก็เลยลองทำตามบ้าง ไปบ้านหลังต่อไป โอ้ไม่ยังไม่ไป คืออันนี้อาจจะมีภาพผิดบ้างนะ เพราะมันต้องอัดเสียง คือคลิปวิดีโอมันเสีย เสียงก็เลยหายไปอ่ะ ไม่รู้ เสียงมันหาย ไป บ้านหลังนี้ก็จะเป็นบ้านหลังสีม่วงของตกแต่งก็จะเป็นสีม่วงหมด มีดอกไม้สีม่วง อันนี้ก็จะเป็นสีม่วง มีดอกไม้สีม่วงด้วย ดู สวยไหม อารมณ์ก็แบบสีม่วงเยอะหน่อย อุ้ย อันนี้คือเราลืมรีวิวบ้านหลังแรก เราจะทำแบบสองหลัง อันบ้านหลังนี้ก็จะมีดอกไม้สีชมพู มีตู้วางรองเท้า บ้านหลังที่สองก็ไม่ได้มีอะไรมากนะ เป็นแบบบ้านสีฟ้าแล้วอันนี้คือเข้าไปไม่มีบ้านมันเป็นอุปกรณ์ประกอบฉากเฉยๆ อันนี้เป็นต้นดอกไม้สีฟ้าต้นไม้สีฟ้า บ้านหลังนี้ก็จะเป็นแจกันที่มีสีขาวแล้วก็จะมีแบบต้นไม้ด้วย ข้างในถ้าสังเกตนะ ถ้าสังเกตดีๆ นี่ต้นไม้ก็จะเป็นสีชมพูดอกไม้ก็สีชมพูหมด หลังนี้ก็จะมีต้นไม้สีแดง แล้วก็จะมีดอกไม้สีม่วง เราจะให้อารมณ์ประมาณดอกลาเวนเดอร์ แล้วก็จะมีต้นคริสต์มาสวางไว้หน้าบ้านด้วยนะ ประมาณเนี้ย บ้านหลังถัดไปก็จะเป็นแบบบ้านสีแดง ประมาณนี้ก็จะมีแบบเป็นพวงมันคริสต์มาสมาประดับหน้าบ้านด้วย สร้างความเราตกแต่ง เราตั้งใจตกแต่งให้เป็นยุโรป แต่ถ้าเราใช้ทำละครมันก็ใช้หลายประเทศนะ ไม่น่าใช้แค่ยุโรปนะ เอเชียเราก็จะใช้ อันนี้ก็จะเป็นแบบบ้านหลังต่อนนี้ก็จะมีพุ่มไม้สีเขียวด้วย มีพุ่มไม้สีเขียว มีดอกไม้สีอารมณ์น้ำเงินมั้ง สีม่วง สีม่วงพูดผิด อันนี้ก็จะเป็นต้นคริสต์มาส บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่แบบมีดอกไม้สีเหลืองเยอะหน่อย แล้วก็จะมีเป็นบ้านหลังเดียวที่มีโต๊ะด้วยนะ โอเค สวยสวย ต่อไปเราก็จะ อันนี้ก็จะเป็นแบบบ้านประกอบฉาก เราก็จะสร้างตลาดไว้ด้วย อันนี้ประมาณเป็นร้านผ้าไหมอ่ะ ได้ไอเดียการสร้างเป็นร้านแบบนี้ได้ไอเดียมาจากพี่แตงกวาเลยนะ อันนี้คือมีหลายสีเลย สีเหลือง สีแดง สีม่วงมั้ง อันนี้ก็จะเป็นร้านที่มีแบบเป็นไห แล้วก็จะมีเครื่องเพชรด้วยที่เป็นวงกลมอ่ะ ที่เป็นวงกลมก็คือเครื่องเพชรนั่นแหละ ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นร้านไก่ย่าง ไม่รู้จะตกแต่งอะไรนะ อันนี้ก็จะเป็นร้านผลไม้มีแอปเปิลกับแตงโม อันนี้ก็จะเป็นบ้านกลางหมู่บ้านไว้อ่ะ นี่ก็จะเป็นต้นไม้ชมพูมีอะไร แล้วก็จะมีแบบนี้ นี่มีพุ่มไม้ด้วยนะ อันต่อไปคือร้านดอกไม้นะ ร้านดอกไม้น่าจะรวยนะ เพราะเห็นดอกไม้เต็มหมู่บ้านเลย น่าจะขายดีอยู่ ดอกไม้ ต้นไม้ก็จะสีฉูดฉาดหน่อย อันนี้ก็จะเป็นร้านเค้ก ถ้าใครได้ ID ก็อย่าลืม ก็ถ้าใครได้ ID เอามาทำเป็นเตาอบเพิ่มก็ได้นะ อันนี้ก็จะเป็นร้านผ้าเหมือนกัน เป็นร้านผ้าแบบ ผ้าในร้านนี้ก็จะเป็นเงาอ่ะ ขายของซ้ำกันก็คงได้อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณร้านเบียร์ ร้านเหล้า ร้านผลไม้ ประมาณนั้นอ่ะ อันนี้ก็เป็นช่วงที่ทุกคนรอคอยมั้ง ก็จะมาแจก ID กัน ID ก็จะเป็นแบบนี้แหละ ดูในกล้องเอานะ ID ของเราก็จะเป็นแบบนี้แหละ โอเค งั้นจบกับการรีวิวของช่อง sakura chan สำหรับคนที่ผ่านมาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามช่องนี้ด้วยนะ ถ้าชอบนะ คืออีกอย่างหนึ่งคือละครที่ทุกคนขอมาอาจจะได้ช้าหน่อย เพราะว่าเราเรียนออนไลน์แล้วเขาก็คิดเนื้อเรื่องไม่ออกด้วยนะ